เปลี่ยนดินว่างเปล่าให้เป็นสีเขียว มีทั้งรายได้ มีทั้งความสุขครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเดินชมสวนนะครับ สวนที่จากดินว่างเปล่านะครับ ดินไม่มีอะไรเลยแถวนี้นะฮะ เปลี่ยนดินว่างเปล่าแถวๆนี้ ให้เป็นสีเขียวนะครับ นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนแบบสบายๆ กับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ นะ สวนที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับ ผสมผสานปลูกหลายอย่างนะครับ แล้วก็วางไอเดียไว้หลากหลายนะครับ เพราะนั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ว่าคุณจะได้ชมไอเดียหลากหลาย เดี๋ยวพามาชมน้องปลากันก่อนนะครับ อ่า นี่เป็นน้องปลา ไปแล้ว น้องปลาหลบเราไปแล้วนะครับ อ่า ไอเดียหลากหลายนะครับ ก็คือทำแบบผสมผสานทำให้หลากหลายนะครับ ถ้าเราทำหลากหลายเนี่ย เราจะมีรายได้เข้ามาทุกทางนะครับ อันนี้เป็นสวนมะนาวนะครับ มะนาวกำลังออกลูกเลยนะครับ มะนาวก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ปลูกสิบต้นนะ ลงลงที่บ่อสิบต้นนะครับ ก็ออกลูกมาก็โอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ นี่มะพร้าวนะครับ มะพร้าวกำลังออกลูกหลายทลายเลยนะครับโอเคนะ มันเป็นไอเดียไอเดียหลากหลายนะครับ คือ เอ่อ นี่เป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ พันเตี้ยชุมแพนะครับ มะละกอพันเตี้ยชุมแพนะ มันเขาเรียกว่าไอเดียไอเดียที่ที่ทำที่สวนก็คือไอเดียที่หลากหลายนะครับทำหลายอย่างปลูกหลายอย่างรวมกัน ทั้งผักสวนครัวนะมะละกอ กล้วย แล้วก็มะพร้าวนะครับ ก็คือ ถ้าเราถ้าเราทำอย่างเดียว ปลูกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ดึกกว่าเราจะรอผลผลิตอย่างเดียวนี่มันนะมันมันรอไม่ได้นะครับ อย่างมะพร้าวเนี่ยกว่ามะพร้าวจะโตออกลูกเนี่ยมันใช้เวลาสามปีสามปีนะฮะประมาณสามปีออกลูกได้ผลผลิต ซึ่งสามปีนั้นถ้าเกิดเราไม่ปลูกกล้วย เราไม่ปลูกมะละกออะไรแบบนี้นะระหว่างสามปีเรารอแค่ผลผลิตจากมะพร้าวผมว่ามันนานไปนะมันนานเกินไปนะครับผมก็เลยลงปลูกหลายอย่างหมุนเวียนกันในสวนนะครับก็มีทั้งมะละกอมะละกอมีทั้งกล้วยมีทั้งมะพร้าวมะละกอเริ่มสุกนะครับเป็นต้นเตี้ยนะมีเพื่อนๆจากช่องนะครับทักมาอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็เม้มมาได้ใต้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็มีส่งขายนะครับ เดี๋ยวมะละกอสุกก็เดี๋ยวผมจะ ทำเมล็ดส่งขาย ส่งให้ทุกท่านที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์มะละมะละกอพันธุ์เตี้ยชุมแพนะฮะผมว่ามันมันสวยดีนะสำหรับผม มันต้นเตี้ยกระทัดรัดนะครับคือมันไม่สูงเกินไปแล้วมันก็มันดูสวยนะ แล้วมันก็ได้ผลผลิตดีด้วยนะครับอย่างมะละกอ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวธรรมดานะปุ๋ยคอกนะครับ นะใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาแต่ต้นเขาก็ออกลูก ออกลูกเยอะออกลูกดกพอสมควรนะครับก็โอเคนะผมก็ปลูกสลับต้นมะพร้าวแบบนี้เลยนะครับสำหรับมะละกอก็สลับกันไปแบบนี้ ก็เหตุผลที่ไม่ไม่ใช้มะละกอพันธุ์ต้นสูงก็คือ เอ่อมันจะไปบดบังกับต้นมะพร้าวเพราะในระยะยาวผมใช้ต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชระยะยาว นะมะพร้าวพอมันโตปุ๊บ มะละกอก็สามสองสามปีไปมันก็เริ่มตายเนาะแล้วก็ได้ผลผลิตจากมะพร้าวต่อ ในระหว่างนี้เราก็ เก็บมะละกอขายไปก่อนนะครับขายไปก่อนเก็บมะละกอได้กินได้ขายไปก่อน กว่ามะพร้าวจะโตนะครับก็เลยวางไอเดียแบบนี้ ก็ปลูกมะละกอสลับไปแบบนี้นะครับ ส่วนปลาก็ที่สระก็โอเคนะได้กินได้ขายนะครับ พามาเดินชมกันเลยนะครับ ส่วนกล้วยผมจะเป็นกล้วยผสมผสานนะครับผมจะมีกล้วยพืชเศรษฐกิจเป็นกระแสนะเป็นกระแสคือกล้วยด่าง กล้วยด่างนี่เป็นกระแสนะฮะก็สามารถขุดหน่อขายได้หลักร้อยหลักพันนะก็เป็นรายได้เรื่อยๆที่สวนนะอันนี้ฟลอริดาด่างนะครับ ก็ทำหลากหลายนะครับปลูกให้มันหลากหลายขึ้น อ่าอันนี้เป็นกล้วย หอมทองนะครับผมก็ปลูกสลับกับต้นมะพร้าว ก็กว่ามะพร้าวจะโตได้ผลผลิตเราก็อยากได้ผลผลิตจากกล้วยก่อนนะกล้วยประมาณปีนึงก็ออกลูกแล้ว ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับก็เลยเอากล้วยมาสลับปลูกสลับไปแบบนี้นะครับ นะ ก็ทำให้มันหลากหลายไว้นะครับ ด้วยเหตุผลที่บอกคือเราจะไปรอแค่มะพร้าวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องรอประมาณ สามปี มันถึงจะออกลูกกว่าจะได้เก็บผลผลิตกว่ามันจะโตเนี่ยก็สาม สามสี่ปีนะเพราะนั้นระหว่างนี้เราก็ได้ผลผลิตจากมะละกอไปก่อน จากกล้วยด่างไปก่อน นะครับ จากบอนจริงๆมีบอนกระดาษด่างด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาผลผลิตจากพืชพวกนี้ไปก่อน ก็ปลูกหลากหลายไว้นะอย่างนิดอย่างละหน่อย นะครับ ปลูกให้มันหลากหลายไว้ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ก็เริ่มออกหน่อแล้วนะครับ กล้วยหอมทองก็เริ่มออกหน่อแล้ว ก็ก็พาเดินชมนะครับ เอาแบบชิวๆนะเดินชมสวนไปด้วยนะครับอันนี้เป็น บ่อน้ำนี่ผมออกแบบ ให้มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งเพราะว่า อย่างน้อยก็ให้มันสวยงามไปด้วยนะฮะ เลยออกแบบลักษณะแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งเป็นเลขแปดนะครับเลขมงคลเลขแปด เลขแปดร่ำรวยนะครับ อ่าเดินชม อันนี้เป็นกล้วยตานีด่างนะครับ หน่อหนึ่งก็ประมาณหกหกร้อยถึงหนึ่งพันนะฮะในช่วงนี้ก็ขุดหน่อขายก็ เป็นรายได้ ขายที่กลุ่มนะครับกลุ่มคนรักกล้วยด่าง เนี่ย มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเหมือนที่ผมบอกว่ามีรายได้หลากหลายนะครับไม่ได้ไม่ได้รอรายได้แค่อย่างเดียว เราไม่ได้รอมะพร้าวอย่างเดียวแต่ในอนาคตเนี่ย ถ้ามะพร้าวโตผมก็ จะยิงมะพร้าวยาวเลยนะครับก็คือจะดูแลมะพร้าวให้ยาวเลยเพราะว่า ใบของเขานี่จะมาถึงกันนะฮะมันจะเป็นร่มเงา คล้ายๆกับตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะเป็นอุโมงค์ไปเลยถ้าเกิดว่า มะพร้าวโตนะครับ ผมว่ามันก็ได้บรรยากาศชิลๆเวลาเรามาเดินชมสวน เวลาเรา แวะมาที่สวนอะไรแบบนี้นะมะพร้าวโตผมก็เล่นมะพร้าวยาวๆไปเลย แต่ในช่วงนี้เราก็เล่นกล้วยไปก่อน เล่นมะละกอไปก่อนก็คือเก็บมะละกอขายไปก่อนเก็บมะละกอกินไปก่อน ผักสวนครัวไปก่อนนะแบบนี้นะ อ่านะนี่ผักสวนครัว กะเพรานะครับ มีพริกด้วยนะฮะ อันนี้ผมมีบ่ออยู่แล้วนะครับบ่อปูนอยู่แล้วก็เลยใช้บ่อให้เกิดประโยชน์ก็เอาบ่อมาวางเพื่อปลูก เหตุผลก็คือมันจะได้ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยได้ง่ายนะครับ ก็เลยใช้บ่อ ส่วนใหญ่รดน้ำช่วงเช้าช่วงบ่ายๆมาจะดูเช้าๆหน่อยหนึ่งอันนี้พริกนะครับ อ่าก็ลงบ่อพริกก็เยอะเหมือนกันนะหลายบ่อ มะม่วงนะครับ เนี่ยพริกลงบ่อ อันนี้เป็นสวนมะนาวนะครับเดินย้อนกลับมาทางเดิม อันนี้เป็นบรรยากาศท้ายสวนนะครับที่จะเป็นแปลงยาวเข้าไปนะฮะ เป็นแปลงเล็กๆยาวๆนะครับนี่น้องปลานะ น้องปลาที่บ่อ นี่เป็นกระชังกบนะครับก็เลี้ยงพอได้กิน เนี่ยนะบรรยากาศแถวนี้ถ้าเกิดต้นมะพร้าวโตเนี่ยมันจะถี่ด้วยซ้ำนะครับผมมอง มันจะเป็นอุโมงค์ให้เราแบบนะเดิน แทบลำบากนะถ้าถ้ามันต้นสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์อีกอย่างหนึ่งลองดูมันจะเป็นร่มเป็นเงาให้เราด้วย มันก็จะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ แล้วแต่ feel นะแล้วแต่ feel เวลาทำแปลงข้างๆเขาทำนาเนี่ย ถ้าแปลงข้างๆเขาทำนามันก็เขียวไปเลยนะบรรยากาศจะเป็นสีเขียว เหมือนเรามีสวนกลางทุ่งนาอะไรแบบนี้ ลองนึกภาพตามไปด้วยนะฮะ นึกภาพตามไปด้วยเวลามันสีเขียวแบบ นะ บรรยากาศมันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง นะอยากกินมะม่วงก็มีนะฮะที่สวนอยากกินมะพร้าวก็มี ต้นที่ปลูกก่อนก็เริ่มโตแล้ว มะพร้าวนะ นี่เป็นบรรยากาศที่ เขาเรียกว่า เอ่อ เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่สวนมาอยู่อะไรมันก็มีความสุขอีกแบบนึงนะฮะ ผมก็จะชอบเดินชมสวนช่วงเช้าช่วงเย็น เช้าก็จิบกาแฟช่วงเช้าๆก่อนไปทำงาน ก่อนทำงานประจำ แต่ช่วงเย็นแบบนี้ก็กลับมาจากทำงานก็แวะมามาเดินชมสวนอะไรแบบนี้ ก็รอสวนโตแล้วจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อัปเดตสวนให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆเลยว่า มันจะเป็นแบบไหนนะฮะ อันนี้โซนผักสวนครัวนะครับ บ่อไหนที่ พืชผักสวนครัวตายแล้วก็ผสมดินปลูกใหม่นี่รอปลูกใหม่หาผักสวนครัวมาปลูก เนี่ยอย่างแมงลักเนี่ย เวลามีต้มยำทำแกงอะไรก็ ใช้ที่สวนนะครับ ข้อดีคือมันเป็น ผักปลอดสารพิษนะฮะ ผักจากสวนเรา ปลอดสารพิษ นะครับ ก็อย่างน้อยก็เราไม่ได้ไปซื้อที่ตลาด แล้วก็ผมก็อันนี้เป็นโรงชำแต่ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ ก็จะรกหน่อยนึง ผมก็ชำต้น อันนี้ silver oak นะครับ silver oak เริ่มโตแล้ว อันนี้ผมเตรียมไปปลูกประดับเป็น เป็นไม้ประดับก็เริ่มโตนะ silver oak ชำตั้งแต่ต้นเท่าคืบมือนะฮะ ผ่านไปสี่ห้าเดือนก็เริ่มโตนะเนี่ยผมจะไปประดับที่ข้างหน้าสวนนะฮะ ถือว่าสวยนะฮะ silver oak นี่เป็นแก้วเจ้าจอมนะครับ เพิ่งสั่งมาเริ่ม เริ่มแตกยอดแล้วนะ แก้วเจ้าจอม แก้วเจ้าจอมพันสิบใบนะครับ พันสิบใบ สิบใบยังไงครับ เวลาเรานับใบเนี่ย ฝั่งนี้จะมีหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ รวมกันเป็นสิบใบเนี่ย เนี่ย ก็อันนี้ผมสั่งมาจากเน็ตนะครับ แก้วเจ้าจอม ผมก็จะมาชำใส่กระถางไว้แบบนี้ พอเขาเริ่มโตแล้วผมก็จะย้ายไปปลูก นะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นโรงเพาะชำแต่ผมไม่ได้ค่อยได้ดูแลนะครับ ก็จะรกหน่อย จริงๆมีพืช มีไอ้พืชเศรษฐกิจเยอะเลย ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ก็ว่างจากงานประจำก็มาทำ ผักสวนครัวก็มีให้เห็นนะครับ เนี่ย อันนี้กับใส่แกง แกงหอย แกงอะไรพวกนี้ก็อร่อยนะฮะ อ่า พามาชม นี่กล้วย เนี่ย สวยๆเลยนะ กล้วยด่าง อันนี้เป็นต้น ต้นหมากนะครับ ต้นหมากที่ใช้ประดับนะครับ ยังไม่ได้ขยายนะฮะ ก็ปลูกไว้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหญ่ขึ้น เอาไว้ปลูกประดับ มะพร้าว นะครับ นี่เป็นโซนบรรยากาศชิลๆที่สวนนะครับ ตัวไหนที่ว่างก็ทยอยมาปลูก ทยอยมาทำ ทยอยมาปลูกนะครับ ดูแลกันไป ข้อดีของการทำสวนก็คือ หนึ่งนะฮะ ข้อดีผมว่าอันดับหนึ่งผมให้เรื่องความสุขก่อน อันดับหนึ่งคือความสุข อันดับสองคือรายได้ที่มันตามมา มันอาจจะไม่เหมือนเหมือนกับไม่เยอะนะฮะ แต่มันก็ได้เรื่อยๆ ไม่ได้บอกว่าเยอะนะครับ แต่มันได้เรื่อยๆ มันเป็นรายได้แบบ เรื่อยๆ และที่สำคัญคือมันมันเป็นความสุขทางใจที่เราทำนะ เป็นความสุขทางใจนะครับ รายได้มันก็ตามมาเรื่อยๆ ทำอะไรก็ตามแต่ถ้าทำแล้วมีความสุขผมว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าทำแล้วมีความทุกข์เนี่ย นะ มันก็ไม่อยากทำนะครับ ใช่ไหม แต่ความสุขของคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคน อาจจะไม่มีความสุขตรงนี้ อาจจะมีความสุขอย่างอื่นก็ว่ากันไป นะ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความสุขแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วย เพราะนั้นไม่ได้ว่ากันนะ ความสุขใคร ความสุขมัน แล้วแต่ว่าจะจินตนาการความสุขของตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบไหน แต่ความสุขของตัวผมเอง ผมมองว่า แบบนี้ผมก็โอเคละ มีความสุข เพราะนั้นก็มาแบ่งปันมาแชร์ความรู้สึกกันนะ ไอ้พามาชมเกือบทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า จริงๆผมก็มาเดินชมสวนทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าผมมาเดินชมเนี่ย ผมอาจจะลงคลิปให้ชมบ่อยๆ นั้นท่านจะได้เห็นพัฒนาการของสวนว่ามีต้นไม้อะไรโตขึ้นบ้างนะ ถึงแม้มันจะวันต่อวันนะครับ แต่มันก็โตขึ้นทุกวันอย่างแบบนี้ กล้วย อันนี้กล้วยหอมทองนะ ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มแตกยอดมาแบบนี้นะพัฒนาการผ่านไปเดือนสองเดือนก็ต้นเขาก็จะใหญ่ ขอแค่เราดูแลนะครับ มันก็มีพัฒนาการไปทุกวัน อย่างปลาที่บ่อนะครับ ก็โตขึ้นทุกวันนะครับ นะเวลามาให้อาหารปลานี่ปลาเต็มยุเยอะยุเยอะไปหมดเลยแบบนี้มันก็ มันก็ได้ฟิลนะ น้ำก็สีเขียวสดใสเลยนะครับ น้ำก็สีเขียวสดใสเลยนะ มันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ว่าโอเคนะ มันก็ทำให้เรามีความสุข เราก็มาแชร์ความรู้สึก แชร์ความสุขให้กันและกัน นะ พามาชม พามาแชร์ นั้นฝากทุกท่านนะครับ ที่ทำสวน หรือว่าทุกท่านที่ชื่นชอบในบรรยากาศทำสวนแบบนี้ก็ สามารถที่จะมาแชร์ความรู้สึก มาแชร์บรรยากาศ มาแชร์ความสุขด้วยกันนะครับ มี คลิปดีๆก็ลงคลิป YouTube นะ ท่านเข้ามาติดตามมาชมมาเม้มผม ผมก็ไปติดตามไปชมไปเม้มที่ ช่องของท่านนะ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนบรรยากาศกัน แลกเปลี่ยนความสุขไปด้วยกัน เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมช่องก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ นะกดแชร์ไป เพื่อให้ ท่านอื่นๆได้ได้ชมคลิปบรรยากาศที่ชื่นชอบไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับฝากทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะชมคลิปนี้จนจบก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ถูกใจกดแชร์กดให้กำลังใจให้กันแล้วก็มาเมม ใต้คลิปนะฮะเพื่อท่านอื่นๆจะได้เห็นช่องได้ดีขึ้นนะครับมันก็เป็นเหตุผลว่าถ้ามีคนมาแชร์มากดถูกใจมีคนมาคอมเมนต์ ชอบไม่ชอบก็ติชมมาได้เลยติได้ชมได้ นะฮะติก็ได้นะเป็นติแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองเพื่อ ก่อใหม่ให้มันดีกว่าเดิมปรับปรุงใหม่ให้มันดีกว่าเดิม นะไม่ใช่ติแล้วไปบล็อกเขาไม่ได้นะฮะติเขาติมาแล้วก็ปรับปรุงนะแต่ผมว่าไอเดียเนี่ยไม่ได้ว่ากันหรอกไอเดียใครไอเดียมันนะ ไม่ได้ว่าแล้วแต่ใครชอบมันเป็นเรื่องปกติแต่สามารถติชมได้นะสำหรับผมคือติมาได้นะยินดียินดีรับคำติชมของทุกท่านนะอย่างสวนไม่สวยเลยอย่างนู้นน่าจะปลูกอย่างนู้นน่าน่าจะปลูกอย่างนี้เสริมนะ อะไรแบบนี้ก็ เมมมาได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอที่ทุกท่านติชมมาไปปรับปรุงใช้ในสวนตัวเองเพราะผมก็เรียนรู้จากสวนอื่น เรียนรู้จากคลิปอื่นๆมาแล้วก็มาปรับใช้เป็นของตัวเองนะบางคนก็เขามีการลองผิดลองถูกมาแล้วเขาบอกทำแบบนี้ผิดนะทำแบบนี้ถูกเราก็เอาลองถูกตามเขาเลยเราไม่ลองผิดและอะไรแบบนี้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่านเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีบรรยากาศดีๆแล้วก็มีไอเดียการทำ สวนต่างๆแม้กระทั่งการปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว ปลูกมะละกอให้สวยงามอะไรให้ลูกดกอะไรเงี้ยเราเรามาแชร์ไอเดียกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้สำหรับ วันนี้เท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ